แม้หลวงปู่หมุนจะถอนพิษแล้วรักษาอั้นจนพ้นความตาย แต่ก็เตือนว่า พิษแห่งเวรยังซ่อนอยู่ในกายและจิตใจ การล้างบาปนี้ไม่ใช่เรื่องวันสองวัน อันต้องอยู่ช่วยงานวัดทุกอย่างตั้งแต่เช้าจรดเย็น ทำเหมือนเด็กวัดทั่วไป กวาดลานวัด หาบน้ำ ล้างบาตรพระ ขัดส้วม เพื่อขัดเกลากิเลสและฝึกความถ่อมตน ทุกครั้งที่นอนหลับ อันจะฝันเห็นเงาร่างดำๆล้อมกุฏิ บางตนร้องไห้โหยหวน บางตนหัวเราะเย้ยหยัน เสียงพึมพำเป็นภาษาที่ฟังไม่ออก ดังอยู่ใกล้หูจนสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว หลวงปู่เพียงบอกสั้นๆว่า เจ้าจะต้องรับผิดชอบสิ่งที่เคยทำ แม้เจ้าจะเลิกแล้ว แต่เขายังไม่เลิก อันเริ่มเข้าใจว่า เขาที่หลวงปู่หมายถึง คือเหล่าภูตผีที่ตนเคยเลี้ยงไว้สมัยเล่นของ หลายเดือนต่อมา หลวงปู่หมุนจะออกธุดงค์ อันได้รับอนุญาตให้ติดตามไปด้วย เส้นทางครั้งนี้มุ่งลงใต้ ก่อนลัดเลาะเข้าสู่ชายแดนไทยเขมร บรรยากาศในป่าลึกเงียบผิดปกติ เสียงแมลงกลางคืนเหมือนหายไปในบางช่วง กลายเป็นความวังเวงที่ทำให้ขนลุก เมื่อข้ามแดนไปฝั่งเขมร ทั้งสองมาถึงหมู่บ้านเล็กๆที่ผู้เฒ่าบอกกันว่า มีอาจารย์เสยอยู่ ชายแก่ที่ร่ำเรียนไสยศาสตร์เขมรมาตั้งแต่วัยหนุ่ม ชาวบ้านเล่าว่า เขาสามารถเรียกฝนทำให้คนตายได้ด้วยคาถาเดียว และเก็บหัวกะโหลกมนุษย์ไว้ในหีบไม้ คืนนั้น อั้นนั่งอยู่ข้างหลวงปู่หมุนใต้ต้นไม้ใหญ่ เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากในเงามืด อาจารย์เสยปรากฏตัว ดวงตาขาวโพลน คอห้อยเครื่องรางเขมร และมีกลิ่นสาบของว่านจางๆ เขาเอ่ยท้าหลวงปู่ด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบ อาจารย์พระเมืองไทยมีดีแค่ไหน ทันใดนั้น อาจารย์เสยหยิบกระดูกยาว เหมือนกระดูกแขนคน ปักลงดิน แล้วร่ายคาถา ดินรอบๆกระดูกสั่นไหว ตอนที่งูดำขนาดใหญ่จะโผล่ออกมาเลื้อยตรงมาทางหลวงปู่ หลวงปู่หมุน เพียงพนมมือ สวดมนต์สั้นๆ งูนั้นก็หยุดนิ่ง กลายเป็นเพียงกระดูกแห้งร่วงลงพื้น อั้นมองตาค้าง หัวใจเต้นแรง เห็นชัดว่าพลังคาถาสามารถฆ่าหรือช่วยได้ในเสี้ยววินาที อาจารย์เสยสแยะยิ้มเหยียดหยาม ก่อนควักตะปูเสกออกมานับร้อย ดึงลมพัดวนเป็นเกลียว ตะปูเหล่านั้นลอยหมุนคมกริบพุ่งเข้าหาหลวงปู่ด้วยความเร็วราวลูกธนู อั้นเผลอร้องออกมา หลวงปู่ หลวงปู่หมุน เพียงยกฝ่ามือขึ้นกลางอากาศ เหมือนมีบางสิ่งมากั้น ตะปูทั้งหมดกลายเป็นใบไม้ แล้วร่วงลงพื้นประหนึ่งเพียงลมพัดมา เมื่อเห็นสองวิชานั้นไม่อาจทำอะไรได้ อาจารย์เสยจึงงัดไม้ตาย เขานั่งขัดสมาธิ เป่ามนต์ลงบนหุ่นรูปคนน้อยๆที่ปั้นจากขี้ผึ้ง เสกจนหุ่นนั้นค่อยๆขยายร่างใหญ่ขึ้น แล้วลุกเดินได้ มันตรงเข้ามาหาหลวงปู่พร้อมเสียงหัวเราะต่ำๆ คราวนี้หลวงปู่ลืมตาขึ้น แววตาท่านนิ่งสงบ แต่แฝงความดุดัน ท่านหยิบใบไม้แห้งจากพื้นเพียงใบเดียว เป่าเบาๆ แล้วโยนไปทางหุ่นขี้ผึ้ง ทันใดนั้น ใบไม้กลายเป็นเปลวไฟเผาร่างหุ่นจนหมดมอด เหลือแต่เถ้าดำ ลอยหายไปในลมเย็น อาจารย์เสยหน้าซีดลงทันตา เขาคุกเข่าลงต่อหน้าหลวงปู่หมุน แล้วเอ่ยยอมรับว่าตนใช้วิชามาในทางผิด และขออโหสิกรรม อันมองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยหัวใจเต้นแรง ความกลัวผสมความเลื่อมใส ทำให้เขาเริ่มเข้าใจว่า ของจริงไม่ใช่การอวดฤทธิเดช แต่คือการใช้วิชาเพื่อคุ้มครอง และละเว้นการเบียดเบียน คืนนั้น อั้นนั่งหลับตาภาวนาใต้ร่มไม้ เสียงลมป่าพัดผ่าน แต่ลึกๆ เขารู้สึกว่ามีเงาเดิมของวิญญาณที่เขาเคยเลี้ยงไว้ ยืนมองอยู่ไกลๆ ราวกับยังไม่ยอมปล่อยเขาไป การเรียนรู้ของอั้น หลังเหตุการณ์นั้น หลวงปู่หมุนไม่ได้ด่าว่าหรือโอ้อวดใดๆ เพียงบอกอั้นว่า ของขลังไม่ได้ทำให้คนสูงขึ้น มีแต่ธรรมะกับความเมตตาเท่านั้นที่ช่วยให้เจ้ารอด ตั้งแต่วันนั้น อั้นเริ่มตั้งใจสวดมนต์และปฏิบัติมากขึ้น แต่ในยามค่ำวิญญาณเก่าที่เคยเลี้ยงไว้ก็ยังตามมาอยู่ดี ราวกับจะทดสอบว่าจิตของเขาแข็งพอหรือยัง